ข้ามีนามว่าเจสัน อิคึสุสุเนะกุ๊กกุ๊ก ข้ามาดินแดนแห่งนี้เพื่อตามหาดราก้อนบอลให้ครบ7ลูก ข้าชักดาบขึ้นมา ชึบ ข้าพร้อมจะฟาดฟันกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาขวางข้า ฮ่าฮ่า เอาละครับ อยู่กับผม Crazy Willy นะครับ กับเกม Gangstar แก๊งหมูดาวนั่นเอง part ที่ 9 แล้วครับ ฟันวิฟันเอาทิ้งก่อน ฟันเอาฤกษ์เอาชัยก่อนทำภารกิจ ฟันเอาทิ้ง ฟัน นี่ฟันคนเอาฤกษ์เอาชัยแล้ว ไปกันต่อ เริ่มภารกิจของเราเลย เสียงผมอาจจะแหบไปบ้างนะ ขออภัยด้วย อ่ะ เครื่องบินธรรมดาธรรมดาบทที่2นะครับ ไอ้แฟรงค์ แฟรงค์ต้องการให้คุณขโมยเครื่องบินเพิ่มเลเวลของคุณโดยการเล่นภารกิจด่วนไม่จำเป็น เพราะเราจะใช้เพชรนะครับในการปลดล็อก ถ้าเลเวลยังไม่ถึงเราไม่สามารถเริ่มภารกิจต่อไปได้เลยนะ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ผมใช้ mod นั่นเอง
You ever heard of Dr. Paul Severin?
แกเคยได้ยินชื่อด็อกเตอร์พอลไหม ผู้ชายที่อยู่เบื้องหลังความคิดริเริ่มต่างๆ เข็มฉีดยา ถุงยาง แล้วก็หาอะไรไม่รู้ต้องเยอะแยะ
Guy who's all over the
คนที่ออกทีวีแทบทุกช่องน่ะเหรอสนับสนุนให้หลวงพ่อกุดแมน
Now Reverend I got Goodman
ใช่ ไอเรื่องสนับสนุนนั้นจริงๆแล้วฉันเป็นคนจัดการต่างหากล่ะ เมื่อกี้อาทิตย์ก่อนฉันเจอเซเว่นที่งานประมูล
Severin and I found
เราสองคนประมูลเครื่องบินลำงามใกล้กันเลย
seaplane.
แต่ด้วยฉันเป็นสุภาพบุรุษฉันก็เลยปล่อยให้มันชนะไป
Got drunk off the
เขาก็เลยดื่มด่ำกับชัยชนะ
got to ask for his
แล้วก็รอ
the right
จังหวะไปเอาของมันกลับคืนมาสินะ ใช่เลย ปัญหาก็คือ ฉันอยากได้ไอ้เครื่องบินลำนั้นมากเลยว่ะ
You're gonna
เพราะงั้นแกต้องไปเอามันมาให้ฉัน
steal a plane?
แกให้ฉันไปขโมยเครื่องบินเนี่ยนะ
Exactly something I
มันไม่ใช่ของที่จะเอายัดกล้องเก่งแล้วก็เอามากลับมาได้นะเว้ย
ask for all I
ยัดใส่ไข่ใส่ตูใส่อะไรก็เรื่องของแก
do the
แกไปที่ท่าเรือทำงานเดี๋ยวนี้ซะ ไป โอเค ภารกิจนี้เราต้องไป ลักขโมยเครื่องบินนะครับ ขโมยอีกแล้ว อีก 1,800 เมตร โทรสั่งของก่อนแป๊บหนึ่ง เพื่อความเร็วในการไป ร้านค้า ร้านค้า หลังจากที่ part ที่แล้วผมว่าจะให้ดูอะไร มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับ เอ้ย เป็นยานพาหนะอีกอย่างหนึ่ง นี่ไง จัดมา ส่งมาให้ข้าซะเถิด jetpack ครับ เลเวล2แล้ว ไหนนะ อยู่ไหนนะ แล้วไปอยู่อะไรตรงนู้นน่ะ โถเอ้ย โหย วางอยู่กลางลานเลยนะ อ่ะ ขึ้นไป ลอย ยังกับใส่ชุดเกราะไอรอนแมน โอ้โห ไอรอนแมนมาแล้วครับ ไอรอนแมน อันที่จริงอ่ะ ผมอ่านคำว่าไอรอนแมนที่ผมอ่านผิดนะเนี่ย ผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันอ่านว่าไอรอนแมน ดูปากพี่แฟงนะคะไอรอนแมน โอเค ไปต่อ ไอรอนแมน ไอรอนแมนอีกแล้วแล้วตีปากเลย อีก400กว่าเมตร แล้วก็ต้องตรงไปข้างหน้าที่มารีนาอีกแล้ว มึงไม่มีที่อื่นเลยเหรอวะเนี่ย มีแต่ที่มารีนา มาวัดดอนก็ได้นะ เอาละครับ กำลังจะลง อีก100กว่าเมตรข้างหน้า เอาดิ่งลง ดิ่งลงครับ เรียบร้อย ลงจอดอย่างนิ่มนวล อ๋อ มิน่าทำไมให้มาตรงนี้ ก็แหม จะไม่มีใครต้องการเรือลำนี้ล่ะ ขอโทษนะเว้ยพวก แต่ว่าไม่มีใครขวางทางฉันได้หรอก ฉันต้องเอาเครื่องบินไป ถึงเวลาสนุกแล้วสิ ถึงเวลาสนุกแล้วสิ ลงแบบพระเอก เรามาจากญี่ปุ่น <laughs> คาตานะ เชือดเฉือนมัน เอาตำรวจแล้ว มึงคือตำรวจใช่ไหม อย่ามาขวางทางกู กูจะเอาเครื่องบินกลับประเทศญี่ปุ่น กูจะไปหาดราก้อนบอล ฮะ ใครยิง เฮ้ยมันไกลว่ะ เสียเวลา โทษทีนะพวก แต่มันเสียเวลาไปหน่อย ไม่มีแน่ มันเสียเวลากู ไปไกลๆเลย นี่ โทษทีพวก แล้วเปลี่ยนเป็นดาบเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ย เอาตกน้ำ ตกน้ำ ขึ้น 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 อันที่จริงผมไม่ได้ใช้ปืนไฟฟ้านะ ดาบเราเป็นดาบสายฟ้า <laughs> ขึ้น ขึ้นต่ออะ เสร็จแล้วก็ บินขึ้นไป เฮ้ย เดี๋ยวก็ได้จมตายหาหรอก ขับยังไงวะเนี่ย เครื่องบิน เฮ้ย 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 ชน ชน ชนแล้ว โอ้ย กูขับเครื่องบินยังไงเนี่ย ระเบิด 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 โอ้โห เฮ้ย เกือบตาย เกือบตาย เกือบเฟลแล้ว ปิดเพลง ปิดวิทยุ ปิดวิทยุก่อน ไม่ได้ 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 เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ออกนะครับ แล้วก็อย่าเถียงด้วยว่าเปิดแค่นี้มันไม่โดนหรอกพี่ อย่า ผมเจอมาเยอะแล้วครับ ครับ อีก 1,500 เมตรยาวๆ แต่ไอตอนจอดนี่จอดยังไงเนี่ย อันนี้กด อ๋อ กดลงเพื่อขึ้น กดขึ้นเพื่อลง โอเค ภารกิจนี้ ภารกิจจอดเครื่องบินนะครับ คราวที่แล้วก็จอดเรือ รู้สึกว่าเราต้องจอดในหนองน้ำใช่ไหม ดูแล้ว เพราะเราขึ้นจากน้ำ เฮ้ย ทำไมใบพัดมันหมุนค่อยจังวะ อ๋อ มันหมุนเร็ว แต่ว่าเราเห็นมันหมุนช้า เหมือนกับพัดลมไง ในบางจังหวะเราก็จะเห็นมันหมุนช้านะครับ เดี๋ยวเราต้องไปตีวงก่อน ตีวงจอดก่อน แทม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  ไหนวะ ตรงไหนวะ หันดูหน่อย อ๋อ ตรงนู้น ลดความเร็วลงได้แล้ว ลดความเร็วลง ค่อยๆ 100 เมตรข้างหน้า นี่แหละ จังหวะนี้ ลดความเร็วลง แล้วก็ดิ่งลงสิ ขึ้นหาพระแสงเลเซอร์อะไร ลง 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 ลงเบาๆ โชคดีมันเป็น cutscene ให้ จอดเรียบร้อย ปลอดภัย แหมเมื่อกี้ตอนขึ้นเกือบ ฉันบอกว่าไง มันสวยใช่ไหมล่ะ ไม่คิดว่าเพื่อนแกจะโกรธหรือไงฮะ ไอ้แฟง ก็ แต่หมอนั่นมันได้เจอชื่นชมแล้วนะ รู้ไหม แกจะขัดขืนมากกว่านี้นะ ถ้าฉันสั่งนู่นสั่งนี่ แต่ฉันว่าจริงๆแล้วแกเป็นพวกชอบให้มือตัวเองเปื้อนเลือดมากกว่า แกไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันหรอกแฟง อย่าทำเป็นตัวเป็นบอสตันที่แสนดีอยู่เลย ฉันไม่ได้เลือกคนมาทำงานโดยไม่รู้เรื่องมาก่อนหรอกนะว่ามาจากไหน รู้ใช่ไหมว่าการกลับตัวกลับใจเริ่มต้นใหม่อ่ะมันไม่มีจริงหรอก แล้วไว้เจอกันใหม่เจสัน ใครๆเขาก็บอกว่าคนเลวก็เป็นคนเลวอยู่วันยังค่ำนะครับ แต่จริงๆคนเราปรับตัวและเริ่มต้นใหม่ได้ โทรศัพท์เข้ามา เฮ้ยพ่อนักบิน
Nice job with the plane.
ฝีมือบินเหมือนกันดีนั่นเนี่ย รู้ได้ไงเนี่ย ก็บอกแล้วไงฉันรู้จักคนเยอะแยะ
Show off your piloting skills.
ฟังนะถ้าอยากโชว์ skill การบินอีกไปเจอเพื่อนนักบินสาวของฉันได้
No idea what her real name is.
ฉันไม่รู้ชื่อจริงหรอกว่าเธอชื่ออะไร แต่ฉันเรียกเธออย่างนี้มาตลอดเลย เลสเตอร์เกิลนะยังไงก็ไปหาเธอบ้างแล้วกันนะ
Later, Tater.
ก็น่าสนนะ โอเคไว้ว่ากัน อ่ะฮะ เราก็ไปขโมยเครื่องบินมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็อย่าเสียเวลา ไปภารกิจกันต่อไปเลย เพราะว่าเราเน้นเนื้อเรื่อง เรายังไม่เกลียนกันนะครับ แล้วก็มันมีเนื้อเรื่องพิเศษอยู่นะครับ เป็นเนื้อเรื่องพิเศษ ของ ปีศาจอ่ะฮะ เกี่ยวกับปีศาจกับเกี่ยวกับเอเลี่ยน ซึ่งผมจะ วางแผนไปแล้วว่าจะแยกออกต่างหาก จะไม่ให้ปนกับเนื้อเรื่องหลักของเรานะครับ เอ้ยฉันอยากให้แกไปช่วยขโมยอะไรเล็กๆน้อยๆให้หน่อยนะ เมื่อคืนมีตำรวจยึดเฮลิคอปเตอร์ของไอ้แฟรงค์ไปอ่ะ ก็เหตุผลเรื่องกฎหมายน่ะไม่มีอะไรต้องห่วงหรอก
Thing is, there are a few
เรื่องก็คือมันมีของบางอย่างอยู่ที่เฮลิคอปเตอร์ ก็แฟรงค์ไม่อยากให้ตกอยู่ในมือของคนอื่นหรอกนะ หวังว่าพวกมันก็คงยังไม่มีโอกาสได้ค้นฮอลำนั้น ฉันต้องไปหาอะไรล่ะ แฟลชไดรฟ์น่ะ มันอยู่ที่ฝั่งผู้โดยสาร คิดว่างั้นนะ
Does Frank know about
แฟรงค์รู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
Maybe he does.
อาจจะรู้หรือไม่รู้ แต่สิ่งที่สำคัญที่แกต้องจำไว้ก็คือ
Is that if you don't get back
ถ้าแกไม่เอามันกลับมาแล้วก็แกต้องตายอะไรประมาณนี้ละมั้ง หรือไม่ก็โดนอะไรยัดตูดตายห่าไปเลย มีอะไรไหม แค่นั้นแหละ แกต้องแปลกใจว่าไอ้ก้อนเล็กๆแค่นั้นน่ะ มันบรรจุอะไรได้บ้าง ฉันหมายถึงรูปเป็นร้อยเป็นพันกับข้อมูลหลักล้าน กลับมาจากสนามบินเมื่อไหร่บอกฉันด้วย เกี่ยวกับอะไรบินบินอีกแล้วใช่ไหม
So now I gotta clean up the goons' messes too.
1,486 เมตร เราจะไปทางไหนดีทางอากาศเราไปแล้ว เราไปทางพื้นบกบ้างนะครับ โอเค สั่งรถแป๊บ รถเราจะไปทาง พื้นบกกันบ้างนะครับ ซึ่งรถเราก็จะคันไหนดี คันนี้เฟี้ยวฟ้าว เอารถที่แรงที่สุดเลยดีไหมเนี่ย อ่ะ นี่แหละ ส่งมา GL Series Formula 1 Level 2 นะครับ ส่งมา รถจอดอยู่ไหนจอดอยู่ข้างหน้า ไป วิ่งไปเอารถก่อน รถจุดไซรถจุดไซโอ้ยูพีขึ้นแมว ไปตามหาดราก้อนบอลกันต่อ <laughs> ไม่เอ้ย โอ้โห แรงจัด แรงจริง ชนจริง แรงจริง โอ้แรงไปไหมเนี่ย โอ้ฟังเสียงครับท่านผู้ชมป้อนหมูบุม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 มีเสียงเทอร์โบด้วยครับ เฮ้ย ชน โอ้ย
A high-tech seaplane belonging to Dr.
โอ้โหคุมไม่อยู่คุมไม่อยู่โอ้โห
Paul Severn, advocate
มันแรงไปอ่ะ มันคุมไม่อยู่ เราค่อยๆไปดีกว่า
stolen from the Vegas Marina. Larry Stevens said a dog
ฟังในเสียงครับ
stated earlier.
Yeah, one second it was there, the next second it was gone.
If anyone can find
เฮ้ย เราเปิดวิทยุไว้ เฮ้ย ไม่เป็นไร อันนี้วิทยุมันคุยกันเฉยๆไม่ใช่เพลง
doctor is offering a reward of $3,000 Shetland pony.
เราไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้
So hit the streets
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
peeled. We'll have more later if we have more later.
อ๋อ ต้องไปที่สนามบิน ใกล้ถึงนะครับ อีก500 เมตร รีบหน่อย ถึงยังเนี่ย อ๋อ เฮ้ย ยังไม่ถึง ไง เราเลี้ยวก่อน เลี้ยวข้ามผ่าหมากมาเลย โอ้โห ชน ลงตรงนี้แล้วกัน ขับยาก เอ้า <laughs> ลงดีๆก็ได้ ไป เอาขึ้นไปสิ รอพระแสงเลเซอร์อะไรแล้ว โอ้โหเอ้ย เอาไปปีไหนล่ะ โห มีรอยสักเลยนะครับ ดาบยาวเฟี้ยว ไป100 กว่าเมตร ไปที่สนามบิน อ่ะฮะ
Puerto Rico, huh?
ขโมยอะไรเล็กๆน้อยๆงั้นเหรอเนี่ย
Hey, are you the forensics guy we're waiting on?
เฮ้
No time to search.
เอาแล้วครับ ไม่มีอะไรเวลาได้คนเลยเลยว่ะ ต้องบูแหลกแล้วครับ ดาบคงไม่เวิร์กเท่าไหร่ ลองทดสอบดูสิปืนยิงผู้ อู้ยยังไม่ตาย ตำรวจมันอึด เดี๋ยวมีของเล่นอะไรอีกไหม ปืนนี้คล้ายๆคิดครับ มาปืนนี้ก็ได้ เราต้องทำอะไร อ่อนนุ่มบ้างครับ ยิง <laughs> ตายเรียบ มันก็จะทำให้เราประหยัดเวลาในการมูฟไปได้ อ่ะ ขึ้นฮอฮอ ขึ้นสิครับฮะ หนีตำรวจให้ได้ แล้วต้องเอาฮอฮอไปจอด โอเค ใช่ไหม เราต้องเอาฮอฮอไปจอดแน่นอน มันคงไม่ cutscene กันอากาศ แล้วประมาณว่า นั่นไงเห็นไหม เอาเฮลิคอปเตอร์ไปส่ง เฮลิคอปเตอร์ ลิ้นพันกันเรียกฮอฮอแล้วกันง่ายๆ อ้าว แค่นี้เหรอ ใกล้ๆแค่นี้เหรอ ค่อยๆทยอยลงครับ ค่อยๆทยอยลง เฮ้ย อีก100 กว่าเมตร ชะลอความเร็วหน่อยไอ้หนู โอ้แม่สน้อย แล้วต้องเอาเขาลงอย่างนุ่มนวลนะจ๊ะ ไม่งั้นมันอาจจะระเบิดตุ้มตามได้ ค่อยๆ โอ้โหได้อยู่ถึงไม่ต้องจุดก็ cutscene ลงสิครับเจสัน ฉันคิดว่าพวกเราสอบความปลอดภัยนี่มันมั่วซะอีกตอนที่พวกมันบอกว่าแกกำลังเข้ามาจอด โหลงทุนยิ่งกว่าขออีกนะเนี่ย
I don't think the feds got a
ฉันไม่คิดว่าพวกนั้นจะมีโอกาสได้ดูอะไรหรอกแต่ว่าไอ้นั่นมันน่าจะยังอยู่ที่แกลืมไว้ ดีวะ มากดีมากเลย
Yeah, well, I'd get this bird
ฉันว่าถ้าฉันเป็นแกนะฉันจะเอาเจ้านี่ไปซ่อนให้พ้นๆหรือไม่บางทีก็พ่นสีใหม่ไปเลยก็เป็นความคิดที่ดีนี่ ผมมีความคิดเพิ่มเติมครับเอาไปขายได้ตีลี <laughs> รอเล่น มันก็แค่เกมอย่าไปคิดมาก โทรศัพท์เข้าอีกแล้วครับ เสียงโทรศัพท์กูชอบมากเลยครับ ว่าไงมาที่คาสิโนเดี๋ยวนี้เลย อ่ะมันบอกให้เราไปที่คาสิโน จัดไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับมันบอกให้เราไปที่คาสิโน แสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆที่ร้ายแรง ไปที่คาสิโนกันเลย อ่ะฮะ แถลงการภาวะแห่งชาติบทที่2นะครับ นำข้อความจากกู๊ดแมนไปบอกกับทีมก่อสร้างอ๋อโอเคเริ่มได้ จะต้องไปหาไอ้แฟรงค์นะครับ เขาว่าคนที่ชื่อแฟรงค์หน้าตาดีทุกคนนะจริงๆไม่ได้โม้
Let's go. You drive.
ขึ้นรถไปแกขับนะอ้าว ทำไมต้องให้กูขับ
Don't worry.
ไม่ต้องห่วงหน้า ไอ้วินสตันเราจะตัดไฟได้ แล้วฉันควรทำอะไรผิดสัญญาทั้งหมดที่ฉันให้กับแคมเปญงั้นเหรอ มันเป็นเรื่องล่าช้าที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน คุณต้องยอมเจอกับเรื่องนี้บ้างนะ อธิบายปัญหา ให้สหภาพที่โจมตีเราซะ นี่ยังไม่ได้พูดถึงความจริงที่สอเขาลางว่าจะเสียเงินเปล่าอีกนะ
I don't think I'm
ผมไม่คิดว่าผมคุ้นเคยกับเขาลางประเภทนะ ฉันกำลังเหมือนอารมณ์พูดเล่นเหรอ คนงานที่จงรักภักดีของแกน่ะมาตะโกนเบาๆเรื่องความมาตรฐานความปลอดภัยแล้ว
The unpaid contract.
เราก็ยังไม่ได้จ่ายค่าสัญญาจ้างด้วยถ้าเรื่องนี้ยังเกิดขึ้นต่อไปแล้วก็ฉันเตรียมบอกลาตำแหน่งเทศมนตรีได้เลย
In exchange
เจสันเพื่อแลกกับเสียงการสนับสนุน พวกนั้นหลวงพ่อต้องสัญญาอะไรบ้างกับนักธุรกิจรายใหญ่ของเวสกัสบางคนเอาไว้ว่าแบ่งปันผลประโยชน์จากเงินก้อนใหญ่ ทำลายมันทิ้งซะ ไอเวนนี่น่ะเหรอ ที่อยู่ตรงนี้นะ ไอคนที่ทำให้เรื่องยุ่งยากใช่ไหม
All right, not so
เฮ้ยไม่เอาหน้าเดี๋ยวเบนนี่กับเจสันก็ไปที่ไซต์ก่อสร้างแล้วก็ ฆ่าแม่งล้างบานให้หมดก็แค่นั้นเอง สำหรับหัวหน้าสหภาพจัดการเคลียร์มัน แล้วก็เอามันออกไปจากไกลๆฉันไอ้หนูฉันควรจะ ฆ่ามันดีใช่ไหม พอจัดการเสร็จแล้วพวกเด็กๆจะโทรไปหาคุณเอง อ่ะ อีกแล้วเราต้องไปใช่ไหมเฮ้ย ยังไม่ได้ปิดพายุปิดโอเค เรียบร้อย เราจะไปที่ไซต์ก่อสร้างนะครับที่ขี่วนไปวนมาไม่ใช่หรอครับอ่านซับไตเติล drift ลีมูซีนก็ drift ได้ครับลีมูซีนก็ drift ได้650 เมตรผมจะไม่ทำการตัดคลิปแล้วกัน ไม่ตัดเลยนะครับ เผื่อจะได้ทัวร์ชมเมืองด้วยเมืองที่แทบไม่มีผู้คนเฮ้ยยังขับได้อยู่ ก็สี่แยกข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ ผมเป็นคนที่ skill ในการดู Navigator ทั้งในชีวิตจริงทั้งในเกม แต่ว่า skill กากมากครับ เวลาผมไปเที่ยวที่ไหนที่ไม่เคยไปผมก็จะใช้ Google Map และ skill ในการดูโค้งต่างๆผมก็เลี้ยวโค้งผิดซอย หลายรอบแล้วแต่หลังๆวันนี้ผมเริ่มดูเป็นแล้วครับอ่ะนอกเรื่องมาเยอะแล้วไปที่ไซต์ก่อสร้าง drift จอดอย่างสวยๆ ฉันไม่สนใจว่าแฟรงค์จะพูดว่าไงแกเป็นคนทำเรื่องยุ่งแกก็ไปจัดการเองคนเดียวแล้วกันอ้าวกูทำเหรอ ทิ้งกูเฉยเลยพูดอะไรเกรงใจรอยสักกูบ้างนะเห็นไหมรอยสักเนี่ย อ่ะขับดีไซน์ก่อสร้าง มีแมคโครด้วยครับ อ่ะมีใครเดินมาไม่รู้นะ ไอ้หานี้อีกแล้วเหรอวะ ฟังนะพวกนี่มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะ ไอ้พวกเนี้ยมันทำให้เราเสียเวลาทำงานตั้ง3 เดือน โอเคนะฉันก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลยเพราะฉะนั้นพวกแกเตรียมได้ แล้วก็ขอจัดหนักเลยแล้วกันครับอาวุธที่ร้ายแรงเกือบที่สุดของเกมณตอนนี้ที่มี แต่กระสุนมันหมดขอซื้อกระสุนแป๊บหนึ่ง กระสุนก็500,000นะครับครั้งละ500,000ไม่ใช่มอดนี่ยิงเปลืองๆไม่ได้หรอกครับ มา นี่เราต้องเดินไปอย่างมาดพระเอกไหนใคร ใครบอกว่าซามูไรใช้แต่ดาบเป็นอย่างเดียวเพิ่งดู ขึ้นไปเฮ้ยตกตกตกค่อยเดินขึ้นดีกว่าอ้าวตกแล้ว เสียเวลาไหมเนี่ย ไม่ใช่มอยร้องโอ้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 ยเลย ขึ้นไป วิ่งอย่างช้าๆ บางครั้งมุมกล้องนี่มันก็ ทำให้ลำบากใจทำให้มองเห็นยาก แล้วก็เวลาอัดปุ๊บมันจะกระตุกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันเลยต้อง เล่นยากเล่นยาก สวัสดีทักทายด้วยลูกปืนโอ้ยกระจาย อ่ะยังอยู่นะครับทักทายด้วยลูกปืนอีกแล้วไปที่ไหนต่อ หาทางเข้าไปในไซต์ก่อสร้างโอเค ก็ไปตามทางเรื่อยๆแล้วกัน เราจะไม่ใช่ทางลัดนะครับ เดี๋ยวตกตาย เดี๋ยวภารกิจอาจจะเฟลได้ ซึ่งมันจะไม่ดีถ้าเกิดเราต้องมาเริ่มใหม่ ไหนอะ ลงไปในนี้ได้ใช่ไหม ใช่ทางมันมะเฮ้ยไม่ใช่ทาง แต่ยิงก่อนเลย นี่แน่โอ้โหนัดเดียวตายหมดครับ อ้าวชีวิตแล้วก็จะตายด้วย ดีนะยังมองเห็นไม่งั้นตายแน่ๆโอ้โห รุนแรงครับ แม้แต่เราเองก็โดนไปด้วย อ้าวตกอ๋อมีทางขึ้นอยู่ อ่ะหันมุมกล้องดีๆเดี๋ยวเราตก ค่อยๆย่องขึ้นไปเหมือนเด็กหัดเดินเลยเอ้า นึกว่าบั๊กเอาขึ้นทางนี้สิ อ่ะใครยิง ยิงทำเพื่ออะไรไหน ยิงทำไมครับนี่แน่ ตายไปซะ อ่ะมุดท่ออย่ากับมาริโอ มาริโอเมาทินเนอร์รู้จักไหม ใครๆก็เรียกผมอย่างนั้น รอเลยนะครับลมทินเนอร์ไม่ดี ยิงสิครับอุ้ยเกือบตายอ้าวเกาะหมดซื้อเกาะแป๊บครับใจเย็นๆต้องซื้อครับ ขอเสียเวลานิดนึงนะครับไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ซื้อรัวๆ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อรัวๆแล้วผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับจะบอกเลยละกันไอสิ่งที่อัปเกรดมาใหม่ก็คือตัวนี้ไง เจ็บไหมล่ะการโจมตีหนักของคุณไม่อาจหยุดยั้งได้และสร้างความเสียหายพิเศษในเวลาที่จำกัดแต่ว่ามันในการใช้งานนี่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับซึ่ง ถ้าผมเชื่อมต่อเน็ตเมื่อไหร่ก็โดนแบนทันทีเพราะฉะนั้นอย่าเลย มาลุกขึ้นมาใส่เกราะแล้วก็ยิงมัน นี่แน่ ใส่เกราะอีก รู้ไหมครับว่าเกราะจะเป็นแค่ไหนไปทางไหนต่อทางนี้สินะ มุดท่อ ดีนะไม่มีกินเห็ดละโต เข้าไปในไซต์ก่อสร้างครับ เดินมาอย่างมาดพระเอก อ้าวนี่เป็นคนดังนี่นา ไอเด็กนั่นเป็นคนของแฟรงค์จัดการมันเลย เหรอกูไม่ใช่คนของแฟรงค์เข้าใจไหม
Wanted me to tell you something.
กูไม่ใช่ของใคร
Kiss my ass.
ช่างหัวแฟรงค์สิ ทุกคนต้องลงนรกหมดก็แล้วไงล่ะครับ ทุกคนต้องลงนรกหมดแต่ที่รู้ไม่ใช่กู กูไม่ใช่พวกมึงอย่ากูไปรวม ไม่ตายใช่ไหมโอ้โหโดนเต็มๆลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อานุภาพมันร้ายแรงนะปืนนี้มึงรู้ไหม มันขึ้นไปข้างบนใช่ปะใช่ skill ในการดูแผนที่ ขึ้นไปอ่ะทางไหนต่อขึ้นข้างบน แล้วก็ไงต่ออีกอะทางไหนเนี่ย อ๋อตรงนั้นไง เดินอ้อม หาวิธีฆ่าหัวหน้าสหภาพเหรอ โอ้โห ปล่อยทับเลยเหรอ
Work, you know what's
เป็นฉันฉันจะกลับไปทำงานต่อถ้าเกิดรู้ว่าแกเป็นอะไรนะ
Got the rib.
หลวงพ่อพูดสายอยู่เสร็จแล้วดีมาก ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ภารกิจของเราโอ้โหดำเนินการต่อโทรศัพท์เข้าอีกแล้ว เราโทรไปนี่นะ นี่คาเรนนะถ้ามีเรื่องอะไรน่าสนใจจะพูดก็ทิ้งข้อความไว้แล้วกันแต่ถ้าไม่มี จะโทรมาทำหาพระเสนอะไรอะคาเรนเฮ้แค่จะโทรมาเช็คน่ะว่าคุณเป็นไงบ้างหลังจากที่โดนยิง ได้ยินมาว่าแฟรงค์ยึดคลับไปแล้วมัน ให้ผมทำงานให้มันน่ะ ผมไม่มีทางเลือกจริงผม ไม่รู้สินะ ถ้าเกิดผมมีโอกาสหนีเมื่อไหร่ผมจะรีบคว้าไปเลย แต่ก็นั่นนะ ดูแลตัวเองด้วยนะคาเรน อย่าไปคารู้ที่ไหนอีกล่ะ หัวหึงโอเคครับ แล้วก็ต่อกันใหม่ part หน้าดีกว่าเฮ้ยฉากจบนี่วิวสวยว่ะ แล้วก็จะพบกันใหม่กับ part หน้านะครับฉากออกมา สวยงามโอเคบ๊ายบายอีอี